พี่คิดไงกับเต้ขายช่องครับ <laughs> โอ้โหเขาคนนี้นี่คือเรียกว่าเป็นตำนานอะบอส วี เอส Riot หน่อยครับ <laughs> กูจะโดนกูจะโดน Riot กระทืบอย่างเดียวเลยดิ คิดยังไงกับพ่อค้าที่เรียกชื่อเล่นเราเรามี S ตามท้ายคุณบอสเขาเรียกผมว่าหญิงแล้วออกเสียง S อะหญิง หมูหนึ่งโลไหมจ้าน้อง น้องหญิงเอาป่า มีโปรโมชั่นนะเอามีโปรโมชั่นนะเว้ย ซื้อหนึ่งแถมข้าวเหนียวอะเอาป่ะหญิงเอาป่ะเอาละกูจะเรียกทุกคนเติม S เหมือนกับพ่อค้าละพ่อเรียกสุดหล่อแจ็คส์ แจ็คส์เป็นคาวบอย ทำไมเสียงกูเปลี่ยนวะผมกดเข้าว่าลาบาโล มันให้รีคอมประมาณหนึ่ง ได้แล้วผมก็รีคอมไปหนึ่ง ครั้ง แต่สุดท้ายมันก็ไม่หายสักทีแก้ไงครับ ขอสาระกูว่าแก้ที่ตัวมึงดีกว่านะมุนเลนนะ <laughs> เดี๋ยวให้ฟังหน่อยครับพี่ซันเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ใช่พี่ซันไอสัตว์เฮ้ยเฮ้ยเจ็ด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 ขัดโยก อันนั้นเคส เล่นเองแก้เองสุดว่ะบอส <laughs> ไม่มีใครเล่นด้วยไอ้เหี้ยเศร้า เขาไม่ตอบทำไงดีครับ ส่งข้อความไปตั้งหลายวันทางนกพิราบอ๋อต้องรอก่อนนกพิราบเขาบินช่วงนี้ไม่ได้แม่งร้อนเกินไอสัตว์แม่งสุกก่อน ผมส่งข้อความไปหาเธอแค่ครั้งเดียวทำไมเธอบล็อกนกพิราบผมครับ ผมส่งไปว่าชิเมะชิโมะโกเกเละโคคาเงะนารุโตะคาเมคาเมฮ่าโอ้ นี่เขาไม่ส่งกลับมาแล้วด่าว่าก็ดีแล้ว